大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หก วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 承担 承担 อยู่ใน เอช เอส เค ห้า แปลว่า แบกรับ หรือ รับภาระ หรือ รับผิดชอบ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我愿意帮你承担费用。我愿意帮你承担费用。ฉันยินดีช่วยคุณรับผิดชอบค่าใช้จ่าย และตัวอย่างที่สอง 你们不用担心，这是我的错，我来承担责任。你们不用担心，这是我的错，我来承担责任。พวกคุณไม่ต้องกังวลนะ นี่เป็นความผิดของฉัน ฉันรับผิดชอบเอง
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หก วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。